สวัสดีค่ะ จากบริษัท ESS SYNTECH นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการนะเพิ่มรายการสินค้านะคะ ผ่านระบบหลังบ้านของ Loyverse นะคะ ก็ลูกค้าเข้ามาที่ตัวระบบหลังบ้าน Loyverse ได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ล็อกอินอีเมลกับ password ของ Account ลูกค้าเข้ามานะคะ แล้วก็มาตรงที่เป็นรูปตะกร้าสีชมพูนี้นะคะ เลือกรายการสินค้านะคะ มันก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะคะ คือหน้ารายการสินค้าทั้งหมดที่เรามีนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มตัวสินค้าเข้าไปใหม่เนี่ย โดยการที่เรา import เป็นไฟล์ Excel นะคะ ก็คือมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ปกติเนี่ยถ้ารายการไม่เยอะเนี่ยแนะนำว่าให้กดเพิ่มสินค้าผ่านระบบหลังบ้านตรงนี้แล้วก็กรอกรายละเอียดเองได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันมีรายการเยอะมากๆ แล้วกรอกตรงนี้ไม่ถนัดเนี่ยก็ให้ import โดยการนำเข้า Excel ได้นะคะ ก็ให้ส่งออกก่อนนะคะ เรามาถึงเราส่งออกไฟล์ออกมาก่อน เราก็จะได้เป็นไฟล์ของข้อมูลเดิมที่เราเคยมีนะคะอยู่ อันนี้เคยส่งออกมาแล้วเดี๋ยวเซฟทับให้ดูนะคะ แล้วก็มาเปิดบน Google Sheet นะคะ มาเป็นไฟล์กดเปิดนะคะ เลือกมาที่แท็บ Upload นะคะ แล้วก็ลากไฟล์ที่เราเซฟออกมาเมื่อกี้นะคะ คือ Export Item เนี่ยค่ะ ลากมาตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นไฟล์ของรายการสินค้าเดิมนะคะ ที่เรามีอยู่ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มสินค้าขึ้นมาเนี่ย ตัว Loyverse เขาจะกำหนด SKU ของสินค้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขเนี้ย Loyverse จะสร้างมาให้อัตโนมัตินะคะ แล้วมันก็จะไม่ซ้ำกันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เลขถัดไปในสินค้าใหม่ของเราเนี่ย มันก็จะต้องเป็นเลขนี้คือ 10015 นะคะ ลูกค้า Copy เลขนี้หรือจำเลขนี้ไว้นะคะ พอมาที่ตรงไฟล์เมื่อกี้นะคะ ที่เรา Export ออกมาเนี่ย อันนี้จะเป็นข้อมูลเดิมที่มีอยู่นะคะ ตรงพวกนี้เราลูกค้าสามารถจะหดมันได้นะคะ มันยาวเกิน ช่องพวกนี้เราย่อได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ที่ต้องกรอกก็ของ Account บางคนอาจจะมีอะไรต่างกันไปบ้างนิดหน่อยแล้วแต่ฟังก์ชันที่แต่ละคนใช้นะคะ แต่โดย basic แล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ ให้เราลบตัว handle นี้นะคะ อันเดิมของข้อมูลเก่าทิ้งได้เลย SKU เดิมที่มีก็ลบทิ้งได้เลยค่ะ ชื่อสินค้าเดิมก็ลบได้ หมวดหมู่เดิมเราลบได้นะคะ ตัว N ของ Sold by Weight นี่คือมันก็คือ no นะคะ ก็คือเราไม่ได้ขายด้วยน้ำหนักใส่เป็น N ไว้ได้ Cost นะคะ Cost เดิมลบทิ้งได้ Barcode เดิมลบทิ้งได้นะคะ Tag Stock ก็คือถ้าใครมีการใส่ข้อมูลสต็อกด้วยตรงนี้เป็นตัว Y นะคะ ถ้าของเดิมมี Y อยู่แต่ถ้าไม่ได้อันใหม่ไม่มี Y ก็ใส่ตัว N ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ตัว purchase cost ไม่ต้องใส่ ตัวนี้ available for sale เนี่ย มันก็คือสินค้ามีพร้อมขายใช่ไหม ก็คือมันแสดงในหน้าแอปตอนขายนะคะ ให้เป็นตัว Y ตัว yes ไว้นะคะ ราคาลบทิ้งนะคะ in stock เดิมลบทิ้ง โอเค ทีนี้เราก็มาดูสินค้าที่เราจะเพิ่มเข้าไป สมมติอันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าจะเพิ่มเข้าไปนะคะ อาจจะมีรายการมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ให้เรา copy นะคะ เอาชื่อสินค้าที่เรามีอยู่ มาลงที่ช่อง name นะคะ แล้วก็ ชื่อหมวดหมู่นะคะ ชื่อกลุ่มสินค้าลงที่ช่อง category นะคะ
ขีด
แล้วก็ barcode นะคะ
ที่ขีด
ก็เอามาลงช่อง barcode นะคะ
ตรงนี้ไม่ต้องขีด
ราคาขายนะคะ
อะไรพี่
ลงช่องนี้ค่ะ price ราคาทุนนะคะ เอามาลงช่อง cost นี้นะคะ หน้า barcode แล้วก็จำนวนก็คือ stock นะคะ เอามาลงที่ช่อง in stock นะคะ หลังช่องราคา แล้วก็อันนี้ที่เกินมาเนี่ยก็ลบทิ้งนะคะ ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ที่บอกไว้นะคะ SKU ตัวใหม่ ต้องเริ่มที่ตัวนี้ เรา copy เลขนี้มานะคะ เอามาใส่ในช่อง SKU นี้นะคะ อันนี้ 15 ถัดมาก็ต้องเป็น 16 นะคะ ลูกค้าก็แก้ให้เป็น 16 แล้วก็ต้องไล่มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราลากลงมาได้เลย มันก็จะรันเลขมาแล้ว นี่ก็คือข้อมูลของสินค้าใหม่ที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะคะ พอเรากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ไฟล์นะคะ ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกเป็นแบบ CSV นะคะ
ปกติสีดำมันไม่ใช่ของเราเนี่ย ของ PDF หรอ
ก็บันทึกไฟล์ เราเซฟไว้ เราเซฟไว้ เราก็เลือกโฟลเดอร์ เลือกอะไรที่เราจะเซฟให้ดีนะคะ โอเค เราจะเซฟไว้ว่าชื่อสินค้าใหม่นี่นะคะ ถ้ากดเซฟได้เลย อันนี้มันมีชื่อซ้ำ อันนี้เราเซฟทับนะคะ ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าเลย ลูกค้าจะตั้งชื่อว่าอะไร แล้วเราก็กลับมาที่ตัวหน้า Loyverse นะคะ หน้าหลังบ้านนะคะ อันนี้เราแค่เข้ามาดูเลขเฉยๆ เรากดยกเลิกออกไปได้ มาที่ตรงคำว่านำเข้านะคะ ให้ลากไฟล์เมื่อกี้นะคะ ที่เราทำข้อมูลของสินค้าใหม่ที่เราจะเพิ่มเนี่ย ลากเข้ามาวางตรงนี้ นี่ก็คือไฟล์นี้ของเรานะคะ ไฟล์สินค้าใหม่ โอเค แล้วเราก็กดอัปโหลดนะคะ
โดนเขาก็ทำเรียบร้อยสบายใจ
ก็อันนี้ถ้าเรากรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะแสดงแบบนี้เลยเป็นตัวเขียวเลยว่าสินค้า 6 รายการจะถูกเพิ่มเข้ามานะ มีหมวดหมู่ใหม่จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เพราะเราใส่หมวดหมู่ที่มันยังไม่เคยมีอยู่ในตัวระบบหลังบ้าน มันก็จะมีหมวดหมู่เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเรากรอกข้อมูลผิดอ่ะ มันก็จะบอกเลยว่ามีการ error ที่ตัวคอลัมน์ตัวบรรทัดที่เท่าไหร่เงี้ย ให้เรากลับไปดูนะคะ ว่าเรากรอกอะไรผิดพลาดหรือลืมกรอกอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ถ้าเขียวๆแบบนี้ก็คือนำเข้าได้เลย ข้อมูลถูกต้องกดยืนยันการนำเข้านะคะ โอเค ไอตรงนี้นะคะ มันถ้าเวลาในการโหลดขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยนะคะ ถ้า Import เข้ามามากเนี่ย ก็ต้องรอนานนิดนึงนะคะ นี่ก็คือของเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ต่อไปถ้าอยากจะเพิ่มอีกไฟล์นึงเนี่ย ลูกค้าก็มาดูเหมือนเดิมนะคะ กดเพิ่มสินค้า มาดูว่าตอนนี้มันถึงเลขอะไรแล้ว แล้วเราก็เอาเลขนี้ไปเริ่มต้นใหม่ในไฟล์ Excel ตัวที่เราเปิดใน Google Sheet ของเรานะคะ ทำแบบเดิมเลย แล้วก็มา Import เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ